ใช่ไหมเนี่ย <c oughs> หนูที่ยื่อนะไม่ใช่ของหนูก็ต้องมองไปแล้วเดินแล้วออจะกินน้ำบ้างหิวน้ำปะอย่างนี้เร็วอ่ะใช่ไหม <c oughs> ไหนพ่อไปไหนนั้น <c oughs> ชนชนตกตกนอนทปหมดเงินลงเล่นไม่ถูกอยากเล่นก็อยากเล่นตาก็ยังม,มองนันอื่นอยู่ผ่านผ่าน รุดไปแล้วลงไปเล่นข้างล่างไหมตุ้งตักยิ้มไว้ยิ้มหวานก่อนแล้วกระดู๊งโน้มกันหูโน้มากันหูหนูเหรอ บูโอ้นิบมุกเหรอไม่ใช่กี้มันะอ่ด<อ><อ>ตินยาวเท้าขึ้นสิลูกไทยอีดีโ <c oughs> ออยู่นิบน้องทหนิบน้องทิบูก่อนโอ้ <c oughs> <c oughs> <c oughs>

ไม่ให้ของหนูไม่ต้องมองไปแล้วเดินแล้วจะกินน้ำมากหิวน้ำปะอย่างนี้เร็วอ่ะใช่ไหม <c oughs> ไหนพ่อไปไหนฮะชนชนตกตกนอนไปหมด เล่นไม่ถูกอยากเล่นก็อยากเล่นตาก็ยังมองอันอื่นกระโดดหนึ่งชองกระโดดหนึ่งช่องชับ นกไหม่ยนึ <that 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 ่หนึ่ไม่ยื้เหรอกระโดดไม่ย้กระโดดตามกระโดดเด้งใช้น้ำหนักกว่าไงติ